ยินดีต้อนรับสู่ The Debate ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่เอ่ออาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าของวงการเทคโนโลยีไปเลยก็ได้นะคะ ประเด็นของเราวันนี้มาจากรายงานข่าวกรองเชิงกลยุทธ์ฉบับล่าสุดวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ที่กำลังพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในตลาดแรงงานจากยุค AI ค่ะ ซึ่งเรื่องราวของบริษัท Oracle เนี่ยเป็นเหมือนบทแรกของเรื่องนี้เลย Oracle กำลังจะปลดพนักงานกว่า สามหมื่น ตำแหน่งทั่วโลก เพื่อระดมทุนไปสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้าน AI ขนาดมหึมา นี่เลยทำให้เราต้องมาตั้งคำถามสำคัญกันค่ะว่า นี่คือการเดินหมากที่มองการไกล เป็นการปรับตัวที่จำเป็น หรือว่าเป็นการกระทำที่เสี่ยงเกินไปที่โยนคนที่มีประสบการณ์ทิ้งไปกลางทางกันแน่ ในมุมของดิฉันนะคะ ดิฉันมองว่านี่คือการปรับตัวที่เจ็บปวด แต่ก็จำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อความอยู่รอดในสนามรบใหม่นี้ค่ะ
แต่สำหรับผมนะครับนี่มันไม่ใช่ความกล้าหาญเลย แต่มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่วางอนาคตของทั้งบริษัท และพนักงานหลายหมื่นคนไว้บนสมมุติฐานที่เอ่อยังไม่เคยมีใครพิสูจน์ได้เลย ซึ่งมันอาจจะนำไปสู่ความเปราะบางขององค์กรในแบบที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ครับ
ดิฉันขอเริ่มแบบนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่ Oracle ทำไม่ได้แปลว่าบริษัทกำลังจะเจ๊งหรือขาดทุนนะคะ ในทางกลับกันบริษัทยังมีกำไรอยู่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือการเปลี่ยนมุมมองต่อสินทรัพย์ ที่มีค่าที่สุดของบริษัทไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ รายงานชี้ชัดว่า Oracle ต้องการเงินสดก้อนใหญ่มหาศาล ประมาณ แปดถึงสิบ พันล้านดอลลาร์ เพื่อเอาไปทุ่มกับโปรเจกต์โครงสร้างพื้นฐาน AI อย่างโครงการ Stargate ที่ทำร่วมกับ OpenAI นี่ไม่ใช่แค่การลดต้นทุนธรรมดานะคะ แต่มันคือการเปลี่ยนสมการทางธุรกิจเลย คือในทางบัญชีมันคือการย้ายเงินจากหมวดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน หรือ OPEX ไปอยู่ในหมวดรายจ่ายฝ่ายทุน หรือ CAPEX
ขยายความตรงนี้กันหน่อยดีกว่า เพราะมันคือหัวใจของเรื่องนี้เลยครับ
โอ้ ได้เลยค่ะ ดีมากเลยค่ะ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะคะ สมมุติว่าเราทำร้านอาหาร OPEX ก็คือค่าใช้จ่ายรายวันของเรา เงินเดือนเชฟ ค่าวัตถุดิบ ค่าน้ำค่าไฟ ส่วน CapEx ก็คือการที่เราทุบร้านแล้วซื้อเตาอบอัจฉริยะแห่งอนาคตเครื่องใหม่ราคาแพง สิ่งที่ Oracle กำลังทำก็คือ การไล่เชฟฝีมือดีทั้งร้านออก เพื่อเอาเงินไปซื้อเตาอบที่เขาเชื่อว่ามันจะทำอาหารได้ดีกว่าด้วยตัวเอง ในอนาคต นี่แหละค่ะคือการเดิมพันที่ว่า คือเขากำลังพูดเป็นนัยยะว่า ในยุคใหม่นี้ สินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นเครื่องจักรเป็นซิลิคอน เขาเลยยอมเทรดเงินเดือนพนักงานเพื่อแลกกับซิลิคอน นี่คือแก่นของสิ่งที่รายงานเรียกว่า การทดแทนครั้งใหญ่ หรือ the Great Substitution ที่เรากำลังจะเห็นมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
อืม คุณใช้คำว่าการทดแทนครั้งใหญ่ได้น่าสนใจมากครับ มันทำให้การกระทำนี้ฟังดูเหมือนเป็นวิวัฒนาการที่เลี่ยงไม่ได้ แต่พอคุณเปรียบเทียบกับร้านอาหาร ภาพมันชัดขึ้นเลยว่า นี่คือการเดิมพันที่เสี่ยงแค่ไหน ในขณะที่คู่แข่งอย่าง SpaceX เอ็กซ์ เอ ไอ ควบรวมกิจการเพื่อสร้างความสามารถใหม่ๆ หรือ OpenAI ที่ระดมทุนเพื่อขยายทีม Oracle กลับเลือกที่จะหั่นสิ่งที่มีอยู่แล้วทิ้งไป ผมเลยไม่แน่ใจว่านี่คือการสร้างนวัตกรรม หรือแค่การแก้ปัญหาทางการเงินด้วยการลดต้นทุนกันแน่ เพราะสมมุติฐานที่คุณว่ามา ที่ว่าผลผลิตจาก เอ ไอ จะมีค่ามากกว่าองค์ความรู้ที่หายไป มันยังเป็นแค่ความเชื่อ ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้เลย แล้วที่น่ากังวลกว่านั้นคือ มันกำลังผลักให้เราเข้าสู่สิ่งที่รายงานเรียกว่า เศรษฐกิจสองขั้วที่ความมั่งคั่งจะไปกระจุกตัวอยู่กับคนที่เป็นเจ้าของเตาอบแห่งอนาคตที่คุณว่า แต่เชฟฝีมือดีกลับต้องตกงาน มันจะสร้างปัญหาความเหลื่อมล้ำรุนแรงในระยะยาวได้เลยนะครับ
ดิฉันเข้าใจความกังวลนั้นนะคะ แต่แต่ดิฉันไม่คิดว่านี่เป็นแค่การแก้ปัญหาทางการเงินระยะสั้น คุณต้องดูสเกลของการลงทุนด้วย แปดถึงสิบ พันล้านดอลลาร์เนี่ยไม่ใช่เงินน้อยๆนะคะ มันคือการซื้อตั๋วเข้าสู่สมรภูมิ เอ ไอ ระดับโลก ถ้าไม่ทำตอนนี้ อีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า Oracle จะไม่มีที่ยืนในสนามแข่งที่มียักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft Google หรือแม้แต่หน้าใหม่อย่าง SpaceX เอ็กซ์ ไอ ครองอยู่เลย มันคือการจ่ายเงินเพื่ออนาคต เพื่อให้แน่ใจว่าตัวเองยังมีอาวุธ ที่ทัดเทียมกับคนอื่นในสนามรบ นี่เป็นการมองไปข้างหน้าค่ะ ไม่ใช่การมองกระจกหลังเพื่อจ่ายหนี้เก่า
ใช่ครับ เงินมันเยอะจริง แต่ผมว่าคุณกำลังมองข้ามดอกเบี้ยของตั๋วใบนั้นไปนะ คุณกำลังให้บริษัทแบกรับภาระหนี้สินมหาศาลเพื่อสร้างอาวุธที่เรายังไม่รู้เลยว่าจะใช้ได้ผลจริงในสนามรบหรือเปล่า แต่ในขณะเดียวกัน คุณกลับทิ้งกองทัพที่รบชนะมาตลอด สามหมื่น คน ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าสร้างกำไรให้บริษัทได้จริง ๆ มันเหมือนกับการรื้อถอนรากฐานที่แข็งแรงของบ้าน เพื่อเอาอิฐไปสร้างกำแพงใหม่ ที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะกันลมกันฝนได้ไหม องค์ความรู้ความสัมพันธ์กับลูกค้าที่สั่งสมมานานหลายสิบปี กระบวนการทำงานที่ซับซ้อนในหัวของคนเหล่านี้ มันกำลังจะหายไปในพริบตาเดียวๆ คุณจะประเมินค่าความเสียหายตรงนี้ยังไงครับ
เป็นจุดที่น่าถกเถียงที่สุด ดิฉันยอมรับว่ามันมีความเสี่ยง แต่ในมุมของผู้บริหารในซิลิคอนวัลเลย์ตอนนี้ เขากำลังเดิมพันว่าองค์ความรู้ส่วนใหญ่ โดยเฉพาะงานที่ทำซ้ำๆ หรือแม้แต่งานเขียนโค้ดที่ซับซ้อน มันสามารถถูกทำให้เป็นอัตโนมัติ หรือถูกแทนที่ได้ด้วย เอ ไอ ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าในระยะยาว การยึดติดกับองค์ความรู้แบบเดิมๆ หรือวิธีการทำงานแบบเก่าๆ ในโลกที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนทุกไตรมาสแบบนี้ ต่างหากที่เป็นความเสี่ยงที่แท้จริง Oracle แค่กำลังเดิมพันว่าความรู้ใหม่ที่จะถูกสร้างขึ้นด้วย เอ ไอ บนโครงสร้างพื้นฐานใหม่ จะมีค่ามากกว่าความรู้เก่าที่กำลังจะล้าสมัย ซึ่งในบริบทของยุคอุตสาหกรรม เอ ไอ ดิฉันว่ามันเป็นการเดิมพันที่สมเหตุสมผลนะคะ
โอ้โห ผมไม่ซื้อแนวคิดที่ว่าองค์ความรู้ส่วนใหญ่สามารถถูกแทนที่ได้เลยแม้แต่น้อยครับ นี่คือการมององค์ความรู้แบบแบบผิวเผินเกินไป องค์ความรู้ในองค์กรมันไม่ใช่แค่ข้อมูลดิบๆ ที่เราจะโยนเข้าไปในระบบ เอ ไอ แล้วจบ แต่มันคือประสบการณ์ คือสัญชาตญาณ คือความสามารถในการทำงานร่วมกันของทีมเพื่อแก้ปัญหาที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งไม่มีทางอยู่ใน Training Data ชุดไหนๆของ เอ ไอ แน่นอน ผมอยากให้ลองนึกภาพตามนะ สมมติว่าวันหนึ่งระบบคลาวด์ของ Oracle ทั่วโลกล่มเพราะโดนโจมตีทางไซเบอร์ในรูปแบบใหม่เอี่ยมที่ไม่เคยมีใครเจอมาก่อน ในสถานการณ์วิกฤตแบบนั้น คุณอยากให้ใครเป็นคนแก้ปัญหาครับ แอล แอล เอ็ม ที่ถูก train มาจากข้อมูลในอดีต หรือทีมวิศวกรอาวุโสที่คลุกคลีกับระบบนี้มาเป็น สิบ ปี ที่เข้าใจทุกซอกทุกมุมของมัน และมีสัญชาตญาณที่จะลองแก้ปัญหาในแบบที่คู่มือไม่เคยเขียนไว้ การสูญเสียคน สามหมื่น คนในคราวเดียว คือการทำลายภูมิคุ้มกันขององค์กรต่อวิกฤตการณ์ที่ไม่คาดฝัน นี่คือความเสี่ยงที่ประเมินเป็นตัวเงินไม่ได้เลยครับ
คุณพูดถูกค่ะว่ามันคือความเสี่ยงที่ประเมินค่าไม่ได้ แต่ในทางกลับกัน การไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ก็เป็นความเสี่ยงที่ประเมินค่าไม่ได้เช่นกัน จริงไหมคะ ทุกการปฏิวัติอุตสาหกรรมมันก็ต้องมีผู้ที่เจ็บปวด และมีการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงเสมอ Oracle แค่กำลังแสดงบทบาทของคนที่อ่านเกมขาด และกล้าที่จะเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงที่อีกไม่นานทุกบริษัทก็ต้องเผชิญอยู่ดี นี่คือความเป็นจริงของเศรษฐกิจใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ บริษัทไหนที่ไม่กล้าทดแทนกระบวนการเก่าๆ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง กลายเป็นเพียงฟอสซิลในยุคดิจิทัล การกระทำของ Oracle อาจจะดูโหดร้ายนะคะ แต่ก็เป็นการส่งสารที่ชัดเจนไปยังตลาดและคู่แข่งว่า เราเอาจริงกับสงครามนี้ และพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อเป็นผู้ชนะ
ผมมองต่างมุมเลยครับ การกระทำของ Oracle มันไม่ใช่แค่การเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณอันตรายที่ชัดเจนที่สุดต่างหาก และมันก็ไปสอดคล้องกับอีกธีมหนึ่งที่น่ากลัวมากในรายงานฉบับเดียวกันนี้ ที่เรียกว่าการเสื่อมถอยของสถาบันหรือ institutional decay
เดี๋ยวค่ะ คำนี้เป็นคำที่ใหญ่และแรงมาก การเสื่อมถอยของสถาบัน ก่อนจะไปต่อ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าในรายงานเขาหมายความว่ายังไง มันหมายถึงแค่บริษัทต่างๆ จะอ่อนแอลงเหรอคะ
มันลึกซึ้งกว่านั้นครับ รายงานนิยามคำนี้ว่าเป็นสภาวะที่ความสามารถทางเทคโนโลยีของเราเติบโตเร็วจนแซงหน้าความแข็งแกร่งของสถาบันที่มนุษย์สร้างขึ้น พูดง่ายๆ คือ เราสร้าง เอ ไอ ที่มีความสามารถเหมือนพระเจ้าได้ แต่ในขณะเดียวกันสถาบันที่ค้ำจุนสังคมมนุษย์อย่างการจ้างงานที่มั่นคง หรือความเชื่อใจระหว่างองค์กรกับพนักงานกลับกำลังพังทลายลง สิ่งที่ Oracle ทำคือตัวเร่งกระบวนการนี้ให้เร็วขึ้น พวกเขากำลังบอกกับโลกและพนักงานของตัวเองว่า มนุษย์เป็นเพียงต้นทุนที่สามารถตัดทิ้งได้ตลอดเวลาเพื่อแลกกับฮาร์ดแวร์ชิ้นใหม่
นี่คือการทำลายสัญญาประชาคมระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างที่เคยมีมา นี่แหละครับ คือการเสื่อมถอยที่ว่า มันอันตรายต่อทั้งเสถียรภาพขององค์กรเองในระยะยาว และต่อสังคมโดยรวม
อืม ดิฉันยอมรับว่าสิ่งที่คุณพูดมาเป็นด้านมืดของการเปลี่ยนแปลงที่น่ากังวล แต่ถ้ามองในภาพใหญ่ ดิฉันก็ยังเชื่อว่านี่คือความจริงที่โหดร้ายแต่จำเป็น เรากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่เจ็บปวด เหมือนตอนที่เครื่องจักรไอน้ำเข้ามาแทนที่แรงงานคน มันสร้างความปั่นป่วน แต่สุดท้ายมันก็นำไปสู่ยุคใหม่ของผลิตภาพที่สูงขึ้น การตัดสินใจของ Oracle ก็เช่นกันค่ะ แม้จะมีต้นทุนทางสังคมที่สูง แต่มันก็สอดคล้องกับความเป็นจริงของยุค เอ ไอ อุตสาหกรรมที่ให้ความสำคัญกับทุน และโครงสร้างพื้นฐานด้านการประมวลผลเป็นอันดับแรก การเปลี่ยน OPEX เป็น Capex คือการปรับตัวที่ชาญฉลาดและมองการไกลเพื่อความอยู่รอด ดิฉันเชื่อว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้า เราจะมองย้อนกลับมาแล้วเห็นว่า Oracle คือผู้ที่กล้าตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องก่อนคนอื่นค่ะ
แต่ผมกลับมองว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้า เราอาจจะมองย้อนกลับมาแล้วเห็น ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของความผิดพลาดครั้งใหญ่ก็ได้นะ นี่คือการเดิมพันที่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน และมันคือการตั้งคำถามพื้นฐานกับคุณค่าของแรงงานมนุษย์ในระบบเศรษฐกิจใหม่ ผมยอมรับในแรงกดดันทางการแข่งขันที่คุณพูดถึง แต่สิ่งที่ผมกังวลคือวิธีการที่พวกเขาเลือกใช้ การลดทอนคุณค่าขององค์ความรู้และประสบการณ์ที่สั่งสมมานานหลายสิบปี ให้เหลือแค่ตัวเลขในบัญชีอาจนำไปสู่ความเปราะบางขององค์กรอย่างที่ผมยกตัวอย่างเรื่องวิกฤตการณ์ และที่สำคัญกว่านั้นคือ มันกำลังสร้างบรรทัดฐานใหม่ที่อันตราย ที่อาจทำให้สังคมโดยรวมของเรามีความเหลื่อมล้ำและไร้เสถียรภาพมากขึ้นอย่างประเมินค่าไม่ได้เลยครับ
ทั้งสองมุมมองนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของการเปลี่ยนผ่านสู่ยุค เอ ไอ ได้อย่างชัดเจนนะคะ มันไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กรณีของ Oracle เป็นเพียงกรณีศึกษาแรก ๆ ของความตึงเครียดครั้งใหญ่ระหว่างทุนกับแรงงานในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งข้อมูลในรายงานข่าวกรองเชิงกลยุทธ์ฉบับนี้ ยังมีอีกหลายแง่มุมที่น่าขบคิดและต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่า การเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์นี้จะส่งผลลัพธ์ออกมาในรูปแบบใด